สวัสดีเช้าวันที่ 12 มกราคม 2569 ครับ เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ Non-Farm วันที่ 9 ที่ผ่านมานะครับ ก็ปรากฏว่าค่าเงินเยนอ่อนค่าครับนี่ครับ ขึ้นมาที่ 158 นะ 158 เยนต่อ 1 ดอลลาร์ ผมเคยคาดการณ์ไว้ว่าเขามีโอกาส ที่จะอ่อนค่าถึง 162 เยนต่อ 1 ดอลลาร์นะ มันเคยมีปรากฏวันที่ 3 กรกฎาคม 2567 ครับ เป็นการอ่อนค่าในรอบ 40 กว่าปีของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ค่าเงินเยน เมื่อราวปี 1985 หรือประมาณ 40 กว่าปีที่แล้ว มีการประชุม G5 ครับ ก็มีเยอรมันฝรั่งเศส อังกฤษ สหรัฐและญี่ปุ่นนะครับ มีการประชุมกันที่เซ็นทรัลพาร์ค สวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์คโรงแรมย่านนั้นนะครับ ที่นิวยอร์กก็ปรากฏว่าทางฝ่าย BOJ Bank of Japan รัฐบาลกลางของญี่ปุ่น รัฐมนตรีคลังก็พลาดท่า เพราะว่ามีประเด็นทางด้านเศรษฐกิจที่ญี่ปุ่นมาแรงมากนะครับ ในที่สุดก็เกิดภาวะค่าเงินอ่อนค่า แล้วก็มาเกิดอีกครั้งครับ 40 ปีต่อมาก็คือนี่แหละครับ วันที่ 3 กรกฎาคม 2567 อ่อนค่าถึง 162 เยนต่อ 1 ดอลลาร์ครับ บันทึกวันนี้นี่เงินบาทก็เริ่มมาแข็งค่านะครับ เขาบอกว่ามีโอกาสจะแข็งค่าจาก 30 ไปถึง 28 บาทต่อ 1 ดอลลาร์นะครับ ส่วนที่ผมบันทึกก็เนื่องจากว่าผมศึกษาเจาะลึกเฉพาะ USD JPY นี่ครับ US ดอลลาร์เยนนะฮะเป็นอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ แล้วก็เป็นสินทรัพย์ที่ผมเจาะลึกในการที่จะเทรด Only one pair ก็คือเทรดเฉพาะคู่ดอลลาร์เยน USD JPY นี่แหละครับ only one pair แล้วก็ one focus เจาะลึกโฟกัสเฉพาะดอลลาร์เยนครับ แล้วก็ตระหนักรู้ awareness only one นี่คือ Trading Philosophy ที่ผมค้นพบสำหรับตัวผมเองครับ Trading Philosophy ในที่นี้ก็คือ เทรดเพียงหนึ่งคู่เงิน หนึ่งการโฟกัสสมาธิจดจ่อเพียงคู่นี้คู่เดียว แล้วก็ตระหนักรู้ awareness เพียง USDJPY ครับ และนี่คือแผนการเทรดตลอดปี 2026 ปี 2569 นี้นะครับสำหรับคู่นี้ครับ เขามีโอกาสไปที่ 162 เยนต่อ 1 ดอลลาร์นะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมีโอกาสดิ่งลงหรือเกิดการทุบลงจากการแทรกแซงของ BOJ นี่คือการประเมินที่ผมประเมินไว้สำหรับปีนี้ครับ แบ่งปันประสบการณ์ของการวิเคราะห์ข้อมูลตลอด yearly รายปีนะครับ สวัสดีครับ